เออ ดีตลอด กูเป็นดีเด่นเนาะ กูเป็นนางเอกดีเด่นเนาะ ไม่ได้เป็นตัวโกงเหมือนไผสักคน จั่งซี้ล่ะ คนสวยเนาะ เขาก็เลยอยากแบบโพสต์อยากแชร์ เขาเลยไล่มาไปจั่งซั้นน่ะ ก็บ่ได้เบิ่งหนังหน้าเจ้าของเนาะ อันพ่อแม่ให้มานะ หนังหน้าจั่งซี้ คันหนังหน้าปวกๆ อย่างมึงนี่ กูขอผูกคอตายเกิดใหม่ อย่าบอกมึงเด้อ หนังหน้ามึงนี่ไปเอาอยู่บ่ กระเทยเอ้ย กระเทย เป็นผู้ชายนะ มึงเกิดมาเสียชาติเกิดแท้ หึ หน้าตาก็ดีอยู่นะ ดังแหมบๆ แล้วล่ะ ปากกว้างๆ เบิ่งหน้าเพิ่นแหน่พุ้นน่ะ โอ้ย ทอดบาน
เขา
กระด้ง เอาล่ะ เอาล่ะ เซาเว้า เซาด่า เซาเถียงกันเด้อบาดนี้ ไปกันดอก จะกินข้าววะ
กูเป็นผู้หญิงกูแน่ อุ้ย ยอมรับด้วยว่าตัวเองเป็นกระเทย อีหีปลอม อีดากมียี่ห้อ มึงเก็บตูดมึงไว้ขี้ดีกว่านะ อีควาย กูน่ะมีของแท้ อุ้ย ผู้ชายนะ ที่ไหนเขาชอบของปลอม ชอบของแท้หมดนั่นแหละ หีมีห้อยมึงน่ะเขาไม่เอาหรอก อีห่า ควยน้อย ควยน้อยแล้วอยากเป็นกระเทยเหรอ โอ้ย อีสัตว์เอ้ย กูไม่ได้เก่งแต่ปากนะ มึงอย่าเก่งนะ มึงมาเลย อีควาย อีกระเทยไม่มีห้อ อีควาย เห็บหมา อีหีดอก อีกระเทยควาย